วันนี้ก็มีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ ทุกคนคือรูปภาพนะคะ ทุกคนคือการอัด story คือหน้าโปรไฟล์นะคะนะคะ ก็คือไม่รู้จักการโพสต์นะคะผมจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมาส่องหน้าโปรไฟล์เรา ซึ่งพอลูกค้ามาส่องหน้าโปรไฟล์เราจะเห็นว่าเฮ้ยเราแต่งรูปเองนะ เราอัด story นะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับนิวอีกแล้วนะคะ ทุกคนจาก Channel ทิชา Double N นะคะ ทุกคนก็เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าชื่อเก่าอ่ะมันค้นหายากนะคะ ทุกคนก็เลยเป็นสาเหตุในการเปลี่ยนชื่อช่องห่างหายจากการอัดคลิปไปประมาณ 1 อาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็มีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนออีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือ
Okay.
6 วิธีทำไมคุณยังขายไม่ได้นะคะ ทุกคนก็รวบรวมมาจากประสบการณ์ในการขายของมาประมาณ 3 ปีนะคะ ทุกคนว่าเฮ้ยทำไมทำแล้วมันขายไม่ได้สักทีตรงไหนมันทำแล้วแบบว่าทำให้เราขายไม่ได้นะคะ ทุกคนรวบรวมมาทั้งหมด 6 ข้อหลักๆนะคะ ทุกคนถ้าเราเปลี่ยน 6 ข้อนี้ได้รับรองว่าขายได้แน่นอน มาเริ่มที่ข้อที่ 1 เลยนะคะ ทุกคนก็คือรูปภาพนะคะ ทุกคนให้เราลองถามตัวเองดูนะคะ ว่าทุกวันเนี้ยเราโพสต์ขายเราแต่งรูปเองไหมรูปที่เราแต่งอ่ะเราคิดเองไหมเราก๊อปคนอื่นไหมนะคะ ทุกคนการแต่งรูปเองเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเด่นของร้านเรานะคะ ทุกคนถ้าเราชอบสไตล์แบบนี้ เราก็แต่งโทนร้านเราแบบนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นแบบว่าเฮ้ยจุดเด่นอ่ะทุกคนพอลูกค้าเห็นว่าเนี่ยร้านเนี่ยแต่งรูปแบบนี้นะ แต่งรูปน่าดึงดูดนะคะ ทุกคนไม่ก๊อปคนอื่นนะคะ ใครที่ยังก๊อปอยู่เลิกก๊อปแล้วฝึกแต่งรูปเองนะคะ ข้อ2นะคะก็คือการอัด story นะคะ ทุกคนหลายคนไม่กล้าอัด story เพราะว่าหนึ่งเลยเขินอายไม่กล้าอัดนะคะ ทุกคนเขินกล้องนิวจะบอกว่าแรก ๆ ก็ไม่มีใครกล้าตั้งแต่แรกนะคะ ทุกคนตอนนิวขายของแรกๆ ทุกคนก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะ ทุกคนแบบว่าไม่รู้จะพูดยังไงดีพูดติดติดขัดขัดนะคะ ทุกคนของแบบนี้มันฝึกกันได้นะคะ ให้เราลองไปดูร้านที่เขาแบบว่าเฮ้ยอัด story ทุกวันกับร้านที่แบบ ไม่เคยมี story หน้าตัวเองเลยนะคะ ให้เราลองคิดกลับกันว่าเราจะเชื่อถือร้านไหน เราก็ต้องเชื่อถือคนที่มีตัวตนถูกไหมคะทุกคนเราต้องมาแสดงตัวตนให้ลูกค้าเห็นว่าเนี่ยหน้าตาแม่ค้าร้านเนี่ยคนนี้นะคนนี้นะทำให้ลูกค้าเชื่อใจเรานะคะ ข้อ 3 นะคะ ทุกคนก็คือหน้าโปรไฟล์นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็น Facebook IG นะคะ ทุกคนหน้าโปรไฟล์เนี่ยต้องโดดเด่นนะคะ ทุกคนต้องแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นตัวเรานะคะ ทุกคนหน้าโปรไฟล์ IG กับ Facebook อ่ะนิวแนะนำให้ตั้งรูปตัวเองนะคะ ไม่ต้องตั้งรูปแบรนด์หรือรูปสินค้านะคะ ทุกคนเพราะว่าสินค้าที่เราขายเนี่ยเราโพสต์ขายทุกวันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องไปตั้งรูปสินค้านะคะ เราตั้งรูปตัวเองให้มันดูแบบว่ามีความแบบว่าเป็น professional นะคะ ทุกคนแบบให้มันดูแบบว่าเป็นทางการนะคะ ทุกคนให้แบบลูกค้าเห็นว่าแบบเฮ้ยเนี่ยโปรไฟล์ร้านเนี่ยรูปแม่ค้าคนนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าสินค้าเนี่ยบางที่เนี่ยมันขายแบบเยอะอยู่แล้วนะคะ ทุกคนเราก็ควรตั้งรูปตัวเองนะคะ เพราะสินค้าเนี่ยเราโพสทุกวันอยู่แล้วสี่นะคะ ก็คือไม่รู้จักการโพสนะคะ คืออะไรไม่รู้จักการโพสนะคะ ทุกคนวันวันหนึ่งเราควรมีออเดอร์ลูกค้าแพ็คของนะคะ ทุกคนรูปสินค้า รูปรีวิวตัวเราเอง คือเราจะโพสต์รูปสินค้าวันหนึ่งอะทุกคนแบบบางคนคิดว่าแบบเฮ้ยโพสต์แบบวันละแบบ 20-30 โพสต์แล้วจะมีลูกค้าเลย มันไม่ใช่นะคะทุกคนค่ะการโพสต์เนี่ยสำคัญมากเพราะว่าตอนที่นิวขายแรกๆอะทุกคนคือโพสต์วันละ30 โพสต์เลยแล้วแม่งแบบไม่มีลูกค้าเลยทุกคนget feel ไหมทุกคนแล้วแบบโพสต์แบบรัวๆทุกคนเพราะฉะนั้นการโพสต์อะสำคัญมากวันหนึ่งโพสต์ประมาณอย่างต่ำ4โพสต์นะคะทุกคนจะมีรูปออเดอร์นะคะทุกคนรูปลูกค้าสั่งของรูปสินค้าแล้วก็รูปรีวิวอย่างเงี้ยเป็นหลักนะคะทุกคนเราไม่ควรแบบว่าโพสต์เยอะจนเกินไปเพราะถ้าเราโพสต์รัวๆโพสต์เยอะเนี่ยทุกคนมันจะทำให้ลูกค้ารำคาญเราได้นะคะเดินทางมาถึงข้อที่ 5 แล้วนะคะทุกคนค่ะก็คือการไม่หากลุ่มเป้าหมายนั่นเองหลายคนมองข้ามข้อนี้นะคะทุกคนเพราะว่าถึงเราแบบว่าทำ1 ถึง 4 ข้อได้เนี่ยทุกคนเราแบบเฮ้ยมีโปรไฟล์ดีเราแบบว่ามีอัด story หน้า IG เราแต่งรูปเองเนี่ยทุกคนที่สำคัญเลยเราต้องหากลุ่มเป้าหมายนะคะทุกคนมันจะเรียงมาแต่ละข้อเลยถ้าเราทำ1 ถึง 4 ข้อได้ปุ๊บเรามาทำข้อที่5เนี่ยทุกคนมันจะทำให้แบบว่าเรามีลูกค้าแน่นอนนะคะดิวเชื่อนะคะทุกคนการไปกดติดตาม IG นะคะกลุ่มเป้าหมายหรือว่าจะเป็นการไปกดเพิ่มเพื่อนใน Facebook สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะคะทุกคนมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมาส่องหน้าโปรไฟล์เรา ซึ่งพอลูกค้ามาส่องหน้าโปรไฟล์เราจะเห็นว่าเฮ้ยเราแต่งรูปเองนะเราอัด story นะหน้าโปรไฟล์เราดีนะเราตั้งรูปตัวเองมันน่าเชื่อถือเนี่ยทุกคนมันจะไล่มาแบบว่าเป็น step เลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราควรหากลุ่มเป้าหมายนะคะไปกดติดตามแบบว่า IG ลูกค้านะคะทุกคนคนที่แบบว่าเฮ้ยสนใจด้านนี้แล้วก็ไปกดติดตามกดติดตามเขาวันหนึ่งเนี่ยคนแนะนำประมาณ50 คนข้อที่6นะคะทุกคนก็คือความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะเราควรมีความคิดสร้างสรรค์ด้านการแต่งรูปด้านการพูดอัด story นะคะทุกคนหรือไม่จะเป็นการคิดคอนเทนต์ทำให้แบบว่า IG เราเนี่ยทุกคนแบบว่าอยู่ในกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นนะคะแบบว่ามีคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะคะทุกคนคือนิวจะขึ้นแอปตรงนี้ไว้ให้นะคะเป็นแอปที่แบบว่านิวแบบว่าเวลาคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ยจะไปดูตรงนี้นะคะทุกคนความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมีในแอปนี้คือแบบเยอะมากนะคะทุกคนไปสามารถหาดูกันได้นะคะแล้วคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แต่งรูปเองทำอะไรเองไปแล้วนะคะสำหรับ6วิธีที่ยังทำให้คุณขายไม่ได้นะคะเป็นวิธีที่ช่วงแรกๆที่นิวทำตลอดเลยนะคะทุกคนพวกวิธีเนี่ยทุกคนก็คือมันทำให้เราขายไม่ได้นะคะทุกคนนิวรวบรวมมาจากประสบการณ์ในการขายของของตัวเองนะคะแล้วก็อยากมาบอกต่อทุกคนนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะคะทุกคนหรือว่าเริ่มไปแล้วแต่ว่ายังขายไม่ได้นะคะให้ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะทำ1 ถึง 6 ข้อได้เนี่ยทุกคนเราควรที่จะสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นการอัด story เราควรมา story ทุกวันการแต่งรูปเราควรจะแต่งรูปแบบว่าวันเว้นวันอย่างนี้ก็ได้นะคะทุกคนเราควรสม่ำเสมอของทุกข้อนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเราทำสม่ำเสมอเนี่ยทุกคนผลลัพธ์มันจะออกมาดีแน่นอนนะคะทุกคนนิวเชื่อแบบนี้ใครที่ชอบนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิวในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะอยากให้นิวทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคนผิดพลาดตรงไหนสามารถคอมเมนต์แบบว่าติเตือนกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย